เมื่อมีผู้สร้างก็ต้องมีผู้เล่น สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงค่ำๆนะครับของวันนี้ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะกำลังเดินทางกลับถึงบ้านนะครับ กลับถึงบ้านหรือว่าบางคนก็อยู่ที่บ้านแล้ว แล้วก็กำลังทานข้าว มื้อค่ำอยู่ หรือบางคนที่โชคดีหน่อยนะครับ ก็มีเวลาให้ได้พักผ่อนกับการเล่นเกมบนโซฟานุ่มๆนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รับจ็อบนะครับ หารายได้พิเศษเสริมนะครับ เพื่อที่จะ นำรายได้เหล่านั้นมาจุนเจือครอบครัว หรือว่าจะนำไปซื้อตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตัวเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการเก็บสะสมเพื่อที่จะซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลมาสักหนึ่งเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับ และในคืนวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดกันในมุมมองของผมนะครับ กับประเด็นที่ว่าเมื่อมีผู้สร้างก็ต้องมีผู้เล่นนะครับ ถ้าจะเอาแบบตัดแบบให้สั้นๆแบบฉับๆเลยนะครับ ให้เห็นภาพ ตัวผมเองนั้นก็มองไว้เป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของทางฝั่งผู้สร้างนะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็นตัวในตัวทางฝั่งเดฟนะครับ ถ้าจะให้เห็นเห็นภาพแบบ ชัดๆหน่อยก็จะเป็นฝั่งค่ายผู้พัฒนานะครับ ค่ายเกมต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มแรก แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือจะเป็นตัวระบบตัวแพลตฟอร์มนะครับ ที่ตัวเกมที่สร้างขึ้นมานั่นแหละจะนำมาเล่นนะครับ ว่าจะอยู่ในรูปแบบของแพลตฟอร์มตัวไหนจะเป็น พี ซี หรือว่าจะเป็นเครื่องเกมคอนโซล หรือว่าจะไปทางฝั่ง mobile นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มของทางฝั่งผู้เล่นนะครับ ก็คืออย่างพวกเรานะครับ ที่เป็นชาวเกมเมอร์นั่นเองนะครับ และเราก็จะเห็นได้เลยว่า สาม ส่วนเนี่ยมันจะขาดสิ่งใดเนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับ ในแง่ของภาพธุรกิจนะครับ ที่จะว่าไปถ้าจะให้มันมีความต่อเนื่อง และความยั่งยืนให้ยาวนานที่สุดในยุคเวลานี้นะครับ มันก็ต้องมี สาม ส่วนนี่แหละ เข้ามาเป็นส่วนประกอบ แต่ถ้าไม่ได้มองในแง่ของธุรกิจล่ะครับ ถ้าหากจะมีเพียงแค่ในทางฝั่งผู้สร้างฝั่งเดียว มันก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็คงคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ คงเกิดขึ้นได้ยากมากจริงๆ แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นใน ช่วงเวลานี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ เพราะตัวเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้างตัวเกมต่างๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมมากแล้วนะครับ แถมยังอยู่ได้อีกยาวนานหลายทศวรรษเลยทีเดียวนะครับ กับการสร้างตัวเกมต่างๆขึ้นมาเล่นเองนะครับ หรือจะเลือกตัวเกมนั้นใช้ตัวระบบแพลตฟอร์มในการเล่นนั้นก็มีหลากหลายอยู่แล้ว และเป็นทั้งผู้เล่นเอง คนเดียวก็จบได้เลยเหมือนกันนะครับแต่เมื่อมามองในภาพของธุรกิจนะครับ ที่มันจะเป็นปากท้องที่จะต้องหล่อเลี้ยงเหล่าพนักงานบริษัทให้ได้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ในโลกทุนนิยมปัจจุบันนี้นะครับ มันก็หลีกหนีไม่ได้กับการต้องสร้างผลกำไรให้เข้ามาสู่ตัวพวกเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง จนในบางครั้งก็อาจจะต้องวางเรื่องอุดมการณ์ในการที่จะได้แสดงฝีมือ หรือตัวผลงานที่รังสรรค์ออกมา และตัวมิตรภาพที่จะเกิดขึ้นในตัวเกมนั้นๆ ออกมาจากสองมือของฝั่งในด้านที่เรียกว่าผู้เล่น ให้ควบคู่ไปกับการสร้างรายได้เข้ากระเป๋า และถ้าเพื่อนๆถามผมว่าผมเข้าใจจิตวิญญาณทั้งสามส่วนเลยหรือเปล่า ทั้งผู้สร้างตัวระบบที่จะเล่นเกม และทางฝั่งผู้เล่น ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าถึงในช่วงชีวิตตอนนี้นะครับของผมจะไม่ได้ใช้เวลาที่คลุกคลีทั้งสามส่วนนี้มากเท่าไหร่ อันนี้ก็ขอนอกเรื่องเอาตัวประสบการณ์ชีวิตช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอเกมมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ และตัวผมเองนั้นก็ได้เข้าไปสัมผัสชีวิตของการสร้างเกมนะครับ หรือจิตวิญญาณของในทางฝั่งผู้สร้างมาแล้วเช่นกัน ก็อย่างเช่นในช่วงสมัยเรียนนะครับ ก็มีวิชา programming นะครับ ที่ผลลัพธ์สุดท้ายของวิชาหน่วยกิตเนี้ยก็คือนักศึกษาทุกคนจะต้องสร้างเกมออกมาให้ได้หนึ่งเกมนะครับ นั่นก็คือเป็นทั้งผู้สร้างเลือกระบบที่ตัวเกมจะไปโลดเล่น และสุดท้ายก็เป็นทั้งผู้เล่นไปด้วย ซึ่งจิตวิญญาณสีหน้าแววตานะครับ ที่ตัวผมหันไปทางไหนในช่วงเวลา deadline ที่จะส่งงานวิชานี้ จะเห็นได้เลยว่าเพื่อนๆในคลาสต่างๆ ก็ขมักเขม้นในการสร้างผลงานกันอย่างเต็มที่ แต่จะบอกว่าตัวผมเองนั้นไม่ได้ถนัดด้านสาย programming สักเท่าไหร่นะครับ และตัวผลงานของตัววิชาหน่วยกิตนี้นะครับ ก็เป็นตัวงานคู่ด้วยนะครับ กับการสร้างตัวเกมขึ้นมา แต่จะบอกว่าคู่หูของผมนั้น ผมบอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่านั่งอยู่เฉยๆ ตบยุงรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะโซโล่ฉายเดี่ยวเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในตอนนั้นก็คงจะบอกว่าจะบ้าแล้ว <laughs> คนที่และตัวภาษา coding ที่ใช้ในการพัฒนาตัวเกมนะครับ และก็เชื่อว่าทุกคนที่มาในสายนี้ก็ต้องใช้กันนะครับ แล้วก็มันเป็นหัวใจหลักของการสร้างเกมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยก็ไม่ผิดเลยนะครับ นั่นก็คือตัวภาษาที่เรียกว่า C plus plus นั่นเองนะครับ เรียกว่านักเรียนทุกคนจะต้องเอาคำสั่ง coding ต่างๆ ตั้งแต่เริ่มเรียนในหน่วยกิตวิชานี้นะครับ ที่อาจารย์ได้สั่งสอนมาตั้งแต่คาบแรก จนถึงช่วงสุดท้ายของภาคเรียนนั้นนำมาประกอบรวมร่าง แล้วนำมาใช้ในการสร้างเกมขึ้นมาให้ได้หนึ่งเกม และด้วยความที่ผมเองนั้นก็คลุกคลีในวงการวิดีโอเกมนั้นมาตั้งแต่เด็กนะครับ พอที่จะมีไอเดียออกมาในตอนนั้น ว่าจะสร้างเกมอะไรที่ออกมาได้ง่าย และรวดเร็ว ไม่สลับซับซ้อนมาก และมันควรจะเป็นแนวไหน นั่นก็คือตัวเกมแนว shooting นะครับ ที่เป็นแบบ TwinBee ที่มันมีฉากเลื่อนไปแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับ เพราะด้วยตัวเงื่อนไขที่จะใส่เข้าไปนั้น จะทำให้เกมมันเทพหรือว่ามันกากก็ได้นะครับ มันก็อยู่ที่จินตนาการของผู้สร้าง ประกอบกับช่วงนั้นนั้นก็เป็นช่วงที่ชีวิตวัยว้าวุ่นด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเลยในช่วง ใกล้สัปดาห์สุดท้ายนะครับของการของการปั่นตัวงานตัวเกมชิ้นนี้นะครับที่เพื่อนๆทุกคนนั้นเขาจะรีบเคลียร์งานต่างๆแล้วก็ทิ้งงานของวิชาอื่นๆออกไปหรือว่าจะเป็นธุระปะปังอื่นๆก็ตามนะครับออกไปให้หมดแล้วก็หันมาโฟกัสกับตัววิชาตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างเกมออกมาให้ได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุดนะครับและสิ่งต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องๆหนูๆถ้าหากได้มาฟังคลิปนี้ไม่ควรทำตามเลยนะครับและถ้าหากจะทำตามนั้นก็ขอให้ทำอย่างมีสตินั่นก็คือประโยคที่พ่อแม่ผู้ใหญ่เรานั้นสอนมาตลอดนะครับนั่นก็คือการเรียนเรียนก็คือเรียนความรักอย่าให้เข้ามายุ่งนะครับมันจะผ่านทำให้การเรียนนั้นเสียหรือถึงขั้นเรียนหนังสือไม่จบก็ได้นะครับแต่ก็ขอพอวงเล็บเอาไว้นิดหนึ่งว่าหากไม่ได้มีการควบคุมหรือการหักห้ามใจได้นะครับที่ตัวเด็กมหาลัยต่างจังหวัดแบบผมนะครับมาเรียนห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครองมาอยู่ในกทมแต่กลับไปโผล่อยู่นู่นเลยนะครับตอนที่เพื่อนๆทุกคนกำลังขมักเขม้นในการสร้างเกมกันอยู่นะครับผมไปโผล่อยู่จังหวัดลำปางนะครับก็เรียกว่าไปยังบ้านเพื่อนผู้หญิงที่อยู่อีกคลาสหนึ่งนะครับที่ผมจีบไว้นั่นเองนะครับก็เรียกว่าโอ้โหมีความสุข happy นะครับก็พาเที่ยวกินอาหารเหนือหรือโรงเรียนเก่าต่างๆของเขากับเพื่อนเก่าของเขาด้วยนะครับแบบอย่างจุใจเลยแต่เพื่อนฝูงที่อยู่ กรุงเทพในตอนนั้นนะครับก็กำลังปั่นงานสร้างเกมในกรุงเทพกันอยู่ใช่ไหมครับก็มีเพื่อนที่สนิท ไม่กี่คนนะครับที่ทราบว่าตัวผมนั้นกำลังมีความสุขอยู่ที่ลำปางนะครับก็ได้มีการโทรเข้ามาสอบถามเป็นระยะระยะนะครับว่าเฮ้ยกลับได้แล้วนะเดี๋ยวตัวงานตัวนี้จะไม่เสร็จเอานะครับยิ่งตัวคู่หูของผมนะครับที่บอกเพื่อนๆไว้นะครับเพราะว่า สร้างเกมเนี่ยก็จะให้ทำได้สองคนใช่ไหมอาจารย์จะให้สองคนก็ผมที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นบอกว่านั่งตบยุงได้เลยนะครับสบายใจได้เลยก็ คิดว่าในตอนนั้นก็คงจะบอกว่าจะนอนไม่หลับก็ได้นะครับเพราะว่าเวลามันงวดเข้ามาทุกทีแต่ผมเนี่ยยังบอกว่าชิลๆนะครับสบายๆนะครับทำใจให้ล่มๆเข้าไว้นะครับสุดท้ายผมเองก็กลับมากทมนะครับกลับมาปั่นงานสร้างตัวเกมตัวนี้ต่อแล้วก็จะได้เห็นสภาพของเพื่อนๆในตอนนั้นเลยนะครับว่าโอ้โห ที่เขาจับกันเป็นคู่ๆที่สร้างเกมมันอยู่นั้น ออยู่ในช่วงขั้นตอนน่าจะสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือการ test แล้วนะครับการทดสอบตัวเกมแล้วก็คืออเป็นการตรวจสอบโค้ดการทำงานต่างๆนะครับว่ามันจะ work ไหมแล้วก็ใช้งานแล้วมันมีอะไรที่ติดขัดบ้างหรือเปล่านะครับจะมีการปรับแก้ตรงไหนด้วยไหมเพื่อที่จะทำให้ตัวคะแนนวิชาตัวนี้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าตัวผลงานตัวการสร้างเกมตัวนี้มันเป็นตัวคะแนนดิบๆเลยนะครับที่มันจะชี้วัดได้เลยว่าคุณจะได้เกรด A หรือว่าจะสอบตกติด F ก็ได้นะครับแต่ผลงานของผมตอนนั้นนะครับในช่วงเวลานั้นอ่ะ จะขอบอกว่ามันยังไม่ได้เริ่มอะไรเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ แต่ตัวของคอนเซปต์ตัวเกมอ่ะที่ผมคิดและสร้างไว้กับตัวเกมแนวยาน shooting แบบ TwinBee นะครับ ก็ต้องโดนลดทอนออกไปนะครับ ไปตามจำนวนเวลาที่จะใช้พัฒนานะครับ ซึ่งผมก็จำตัววันไม่ได้จริงๆแล้วนะครับ ว่ามันเหลืออีกกี่วันนะครับ แต่ก็คาดว่ามันเหลือแบบน้อยสุดๆแล้วนะครับ ก็ ใช้ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ฉาก background ข้างหลังเนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับล้วนๆไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว object ของตัวยานที่ได้ออกแบบไว้เนี่ย ว่ามันจะให้มีความผิวไหวแบบการโยกซ้ายแบบกดกดซ้ายปั๊บนะครับ ตัวยานมันก็จะก็จะเอียงซ้ายนะครับ เพื่อนๆก็พอจะนึกภาพออก แล้วถ้ากดโยกขวาเนี่ยมันก็จะเอียงขวาไปตามตัวปุ่มกดนะครับ ที่เรากดไว้ใช่ไหมใช่ไหมครับ มันก็มีการแก้ไขในตัวโค้ดกันตลอดนะครับ แบบโอ้โหพอกดเอียงซ้ายปุ๊บมาถึงฉากนี้ปั๊บโอ้โหเด้ง error นะครับ ก็ต้อง มีการปรับกันกันตลอดนะครับ ก็ต้องเชิญเพื่อนๆนะครับ เรียกเพื่อนๆที่เชี่ยวชาญด้าน coding จ๋าๆเนี่ยมาช่วยปรับแก้นะครับ ก็ถ้าตรงไหนที่มันติดปัญหาหนักๆจริงๆเนี่ยผมก็ต้องตัดทิ้งเลยนะครับ ก็อ่ะปล่อยผ่านไปเลยนะครับ ปล่อยผ่านเลย ถ้าจะมานั่งแก้อยู่เนี่ยมันต้องใช้เวลาที่มากขึ้นไปอีก ก็ต้องพยายามที่จะสร้างตัวเกมเนี่ยออกมาให้ได้ง่ายมากที่สุดเท่าที่จะง่ายได้เลยนะครับ สุดท้ายตัวเกมนั้นมันไม่ได้มีความสมบูรณ์อะไรเลยนะครับ เมื่อถึงวัน present ตัวผลงานนะครับ ตัวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น สิบโมงเช้านะครับ ผมตัดสินใจเลือก present งานตัวเกมตัวนี้นะครับ เป็น คนแรกนะครับ เป็นคู่แรกนะครับ ทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อาจารย์นั้นเกิดการเปรียบเทียบกับตัวผลงานอื่นๆนะครับ เรียกว่าเมื่อทำการเปิด run ตัวเกมเนี่ยโยกยานไปทางขวาเนี่ยตัวยานเนี่ยมันเอียงขวาค้างค้างเอาไว้อยู่แบบนั้นเลยนะครับ พอเราโยกซ้ายเนี่ยตัวยานเนี่ยมันยังเอียงขวาอยู่เลยนะครับ เพราะเพราะตัวโค้ดเนี่ยมันยังไม่ได้ไล่ปรับแก้นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตัวผมนั้นได้เข้าใจและก็เข้าใกล้กับตัวผลงานในทางฝั่งผู้สร้างผู้พัฒนาตัวเกมเนี่ยมากที่สุดเลย แต่ตัวผลสรุปของวิชานี้นะครับ มันก็ผ่านพ้น ไปได้ดีเลยนะครับ ก็น่าจะคงฉิวเฉียดแหละก็คือไม่ได้สอบตกในวิชานี้แต่ตัวคะแนนนั้นไม่ต้องบอกนะครับ <laughs> ว่ามันต่ำขนาดไหน และเกมในยุคนั้นที่พวกเราสร้างสร้างกันนะครับ ก็จะเป็นเกมแบบแนว ทู ดี กันหมดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ สาม ดี เพราะว่าตัวศักยภาพของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะพัฒนานั้น ไม่ค่อยที่จะเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ย้อนไปในยุคเกือบยังไง เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ตัวสิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับ กับวันที่ present ผลงานของเพื่อนๆนะครับในวิชาตัวนี้นะครับที่ทุกคนได้รังสรรค์ตัวเกมต่างๆออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าบางกลุ่มบางเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็มีตัวผลงานที่ออกมาแบบอย่างสมบูรณ์นะครับอย่างที่พวกเขาได้วางแผนเอาไว้นะครับก็จะเห็นถึงรอยยิ้มความสุขนะครับแล้วก็ยิ่งมีความสุขเข้าไปอีกนะครับเมื่อมีเพื่อนๆคนอื่นได้เข้ามาลองเล่นตัวเกมของเขาที่ได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีไอเดียต่างๆเนี่ยที่เขาได้แอบใส่เข้าไปทำให้ตัวเกมเหล่านั้นมันมีอ่ากิมมิคเข้าไปด้วยนะครับบางครั้งก็จะบอกนะครับว่าต้องทำแบบนี้ต้องกดแบบนี้นะครับมันจะมีไอตัวนี้โผล่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสร้างความเฮฮาสนุกครื้นเครงกันได้เลยทีเดียวนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยมองกลับไปในช่วงตอนเรียนนะครับกับช่วงชีวิตที่เราสร้างเกมนะครับสร้างเกมขึ้นมาหนึ่งเกมเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย ที่ทุกคนปั่นงานกันในบ้านหลังๆหนึ่งนะครับ มีพื้นที่พอสมควรนะครับสองชั้นนะครับสองชั้นที่มีพวกเราเนี่ยอยู่หลายสิบชีวิตก็ต่างก็จับคู่ทำงานสร้างตัวเกมกันเป็นคู่ๆนะครับมันก็เหมือน สตูดิโอค่ายเกมค่ายหนึ่งได้เลยนะครับถึงเป้าหมายของทุกคนเนี่ยจะไม่ได้มีเป้าหมายเหมือนกันว่าถ้าฉันสร้างเกมขึ้นมาได้แล้วจากการที่ได้เรียนวิชา programming ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นนักพัฒนาตัวเกมที่โด่งดังนะครับหรือว่าได้ทำงานบริษัท สร้างเกมดังๆนะครับหรือจะเป็นการจุดประกายว่าพวกเรามาเปิดบริษัทสร้างตัวซอฟต์แวร์อย่างตัวเกมกันเถอะเพราะว่าเมื่อทุกคนเรียนจบนะครับทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปทำงานตามที่ตัวเองถนัดและต้องการนะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็ยังอยู่ในวงการวิดีโอเกมกับกับการทำช่อง YouTube aconztv อยู่ทุกวันนี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตในด้านฝั่งของผู้พัฒนาเกมของตัวผมที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับส่วนตัวกลางอย่างตัวระบบที่จะเล่นล่ะครับมันก็หลีกหนีไม่พ้นในตอนนั้นที่เราจะเลือกพัฒนาให้เล่นได้กับตัวระบบปฏิบัติการ Windows ใช่ไหมครับส่วนทางด้านในฝั่งของทางผู้เล่นนะครับก็คือตัวเราในตอนนั้นและก็ตอนนี้นั่นเองนะครับมันก็ถือว่าได้เข้าใกล้และก็คลุกคลีครบทั้งสามส่วนก็ว่าได้เลยนะครับและหากกลับมาดูในยุคปัจจุบันนี้กับโครงสร้างหลักทั้งสามส่วนที่ผมได้บอกไว้นะครับนั่นก็คือทางฝั่งผู้สร้างก็คือค่ายเกมต่างๆนะครับระบบที่จะเล่นก็อย่าง พี ซี playstation Xbox Nintendo นะครับส่วนในทางผู้เล่นก็คือตัวผมในวันนี้และก็เพื่อนๆที่เป็นเกมเมอร์นะครับถ้าหากจะบอกว่ากลุ่มไหนที่มีการปรับตัวน้อยที่สุดผมกลับมองว่าในทางฝั่งผู้เล่นนะครับเพราะเรานั้นยังคงใช้ปัจจัยที่เรียกว่าตัวเงินที่จะต้องจ่ายออกไปเสมอนะครับแล้วก็เหมือนเดิมและมันก็ไม่ค่อยที่จะสัมพันธ์กับตัวค่าครองชีพในหลายประเทศมากด้วยนะครับแต่ก็ยังคง ใช้รูปแบบวิธีการแบบนี้กันอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นในประเทศไทยเราเลยนะครับ กับตัวเกมบางแพลตฟอร์มนะครับที่มีราคาขายสูงถึงระดับ สองพัน บาทไปแล้วนะครับ และมันน่าจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราในฐานะที่อยู่ในฝั่งของทางผู้เล่นนะครับ จะมีไหมที่การจะส่งเสียงหรือการตะโกนออกไปให้ถึงเหล่านักพัฒนาให้เขาได้ยินนะครับ ว่าราคาตัวเกมของพวกเขาเนี่ยในบางประเทศช่างมีราคาที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเอาซะเลยนะครับ แต่มันก็เหมือนกับว่าทางฝั่งผู้สร้างและตัวระบบแพลตฟอร์มเองนะครับ ก็พยายามที่จะหาจุดที่แบบสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็การมาของเทคโนโลยีอย่างตัวเกมแบบดิจิตอลนะครับ ที่มันจะช่วยลดต้นทุนของตัววัตถุดิบต่างๆ อย่างมหาศาล ซึ่งถ้าหากฝั่งผู้เล่นแบบเราเนี่ยหันมาเลือกใช้ระบบการเล่นแบบนี้ แทนการเล่นเกมแบบตัวแผ่นนะครับ มันก็จะทำให้ช่องทางการเลือกเล่นเกมนั้นทำได้มากกว่าหนึ่งตัวเลือกแล้ว และในตัวจุดเด่นของการเล่นเกมแบบดิจิตอลอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะครับ มันจะมาอยู่ในรูปแบบของข้อมูล Data ที่เป็นศูนย์และหนึ่งจะวิ่งไปเก็บอยู่ที่ใดเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หากตัวระบบแพลตฟอร์มนั้นเปิดสิทธิ์ให้มันติดตั้งได้ มันก็ได้มาสู่รูปแบบของการเล่นเกมแบบดิจิตอลที่ง่ายและสะดวกกับการแบ่งปันตัวเกมนั้นๆ ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งทาง playstation ก็มีมาตั้งแต่ยุคของ playstation สาม แล้วนะครับ ที่เขา แชร์ให้เล่นกันได้เนี่ยแบบสูงสุดถึง ถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ ก็ถึง ห้า คนเลยนะครับ หรือจะมาในยุคปัจจุบันที่การเล่นเกมแบบแชร์กันเนี่ยจะโดนลดจำนวนลงมาเหลืออยู่ประมาณสอง สองเครื่องแล้วเท่านั้นนะครับ แต่ในทางฝั่ง Xbox เองเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันการแชร์ข้อมูลของตัวเกมเนี่ยที่ให้ได้เล่นกันเนี่ยในแบบ Family ที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับ จะมาพร้อมกับการเพิ่มสมาชิกได้มากถึง สี่ คนนะครับ กับตัวแผนสมาชิก Game Pass Friends and Family ที่คาดว่าจะเปิดใช้งานกันในปีนี้ และนี่ก็คงจะเป็นจุดเปลี่ยนรูปแบบของการเล่นเกมในทางฝั่งผู้เล่นมากที่สุดนะครับ ในรอบ ยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้ ที่มันจะทำให้โครงสร้างในส่วนของทางฝั่งผู้เล่นนั้น จะกลับหันหน้าเข้ามาพูดกันมากขึ้น กับการแบ่งปันข้อมูลในการเล่นเกมต่างๆ ที่แน่นแฟ้นเหมือนย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ที่การจะยืมตัวเกมต่างๆเล่นกันนั้นนะครับ ก็ต้องนำตัวตลับเกมมาแลกเปลี่ยนไปมา หรือการที่จะได้รู้จักเพื่อนต่างห้องเรียน มันก็มาจากการที่ต้องนำตลับเกมมาแลกเปลี่ยนด้วย ใช่ไหมล่ะครับ และเพื่อนๆพร้อมหรือยังกับการเปลี่ยนรูปแบบของการเล่นเกมต่างๆ ที่การจะซื้อเกมมาเล่นแบบคนเดียวนั้น จะหายไปด้วยรูปแบบของการเล่นเกมแบบ Family and Friends เหมือนกับที่ทาง Microsoft กำลังจะสร้างขึ้นมา และต่อไปก็คาดว่าจะต้องมีผู้เล่นรายอื่นๆ เลือกใช้รูปแบบวิธีนี้ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเพื่อนๆมีการปรับตัวในการเล่นเกมในฐานะที่เราอยู่ในฝั่งของผู้เล่นยังไงกันบ้าง ก็นำมาเสนอแนะและตัววิธีการกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นมุมมองของผมกับตัวโลกวิดีโอเกม กับการเล่นเกมที่จะมีการแบ่งปันมากขึ้นในทางฝั่งผู้เล่น และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ